จับสึกแล้วเจ้าสำนักสงฆ์หื่นสุราษฎร์ธานีล่วงละเมิดทางเพศสามเณรสามรูปบังคับลูกศิษย์สไลด์หนอนค้นกุฏิพบยาปลุกเซ็กตำรวจคุมตัวดำเนินคดีแจ้งข้อหาหนักเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้รับคลิปวิดีโอจากลูกศิษย์วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เจ้าตัวแอบถ่ายไว้ขณะที่พระจตุรพัฒน์ราโชติปัญโย เจ้าสำนักสงฆ์บางน้ำเย็นอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้พาลูกศิษย์คนดังกล่าวเข้าไปภายในกุฏิก่อนใช้ให้ปิดประตูหลังจากนั้นพระจตุรพัฒน์ได้นอนลงบนที่นอน และให้ลูกศิษย์คนดังกล่าวนวดขาให้ก่อนจะขอให้สไลด์หนอนให้จนสำเร็จความใคร่ โดยเบื้องต้นลูกศิษย์วัดคนดังกล่าวให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา ในขณะนั้นตนเป็นคนขับรถของพระรูปดังกล่าวหลายครั้งที่พระรูปนี้ได้ขอให้ตนสไลด์หนอนในลักษณะนี้ให้นอกจากนี้พระรูปนี้ ยังเคยบังคับใช้ปากอมอวัยวะเพศของสามเณรอายุ สิบสาม ปีที่เป็นสามเณรอยู่ภายในสำนักสงฆ์จนกระทั่งตนและสามเณรทนไม่ไหว จึงได้แอบถ่ายคลิป และขอออกจากสำนักสงฆ์ดังกล่าวมาอยู่อีกวัดหนึ่ง โดยเบื้องต้นคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วกำลังเร่งสอบสวนและจะดำเนินการ ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางประภาพันธ์เกตแก้วนักพัฒนาสังคม ชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองได้เดินทางมาพบกับสามเณรสามรูปอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีที่วัดบางใหญ่วนาราม ตำบลสินเจริญ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งสามเณรทั้งสามรูปได้มาพักจำวัดภายหลังจากที่มีเรื่องดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำสามเณรเบื้องต้นทั้งหมดตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าต่างก็ถูกพระรูปดังกล่าวบังคับให้สไลด์หนอนและล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งนอกจากสามเณรสามรูปนี้ยังมีสามเณรอีกสองรูปที่ยังคงอยู่ที่สำนักสงฆ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงวางแผนที่จะไปช่วยเหลือสามเณรอีกสองรูปออกจากสำนักสงฆ์จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมพร้อมด้วยฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระแสง ได้เดินทางมาถึงสำนักสงฆ์บางน้ำเย็นตำบลไทรขึง อำเภอพระแสงพบกับพระจตุรพัฒน์เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์ ซึ่งเป็นพระรูปเดียวกับในคลิป โดยเจ้าหน้าที่ได้แยกสอบสามเณรทั้งสองรูปก่อนจะนำตัวไปสอบเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรพระแสง ทางด้านพระจตุรพัฒน์สงวนนามสกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีกล่าวว่าตอนนี้ยอมรับว่าพระที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเป็น ตนเองจริงโดยวันนั้นได้เรียกลูกศิษย์ที่มาจากจังหวัดนครนายกมาบีบนวดให้ตนเองภายในกุฏิ เนื่องจากเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจจากพิธีทอดกฐินภายในสำนักสงฆ์ จึงเหนื่อยมากยอมรับว่าวันดังกล่าวอยู่กับลูกศิษย์ภายในห้องพักสองคน โดยมีสามเณรอีกคนอยู่ที่บริเวณประตูห้องพักยืนยันแค่มาบีบนวดไม่ได้มีการทำอนาจารใดๆทั้งสิ้น ตนเองตกใจที่มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียล โดยอยากเจอกับคนถ่ายคลิปและลูกศิษย์คนดังกล่าว และอยากจะถามว่าทำไปเพื่ออะไร ต่อมาในเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกไพศาลสังเทพ รองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพรณรงค์การอรชัยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระแสงชุดสืบสวน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนได้นิมนต์พระจตุรพัฒน์ไปลาสิกขาที่วัดสามพัน อำเภอพระแสง จากนั้นได้นำตัวนายจตุรพัฒน์ไปตรวจค้นกุฏิจากการตรวจค้นพบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมปลุกอารมณ์ทางเพศยี่ห้อหนึ่งจำนวนสองซอง กาแฟปลุกอารมณ์ทางเพศสี่ซองวางอยู่บนหัวเตียงภายในกุฏิ จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.พระแสง ดำเนินคดีในข้อหา กระทำอนาจารแก่เด็กอายุ ยังไม่เกิน สิบสาม ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม โดยปราศจากเหตุอันสมควรพรากเด็กอายุ ยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสีย จากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อการอนาจารและพาเด็กอายุ ยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจาร แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม และข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุ ยังไม่เกิน สิบสาม ปีผู้อยู่ในความปกครอง โดยเด็กนั้นจะยินยอม หรือไม่ก็ตามและพาเด็กอายุ ยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม